ดูค่ะ ผลผลิตจากสวนหน้าบ้านมุมเล็กๆหน้าบ้านนะคะ แล้วก็สวนเนี่ยคือหลังบ้าน เนี่ยค่ะ ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยหลังบ้าน ในสองตะกร้าเนี้ยคือหน้าบ้านนะคะ มุมเล็กๆข้างบ้าน แบบนี้แล้วมีความสุขมาก เรามาดูนี่กัน <laughs> ดกไหม นึกว่าปีนี้จะไม่ดกนะ แต่ที่จริง ดกมาก เก็บทุกวันค่ะ เก็บทุกวัน นี่ก็รอเนี่ยใบใบเริ่มไปแล้ว แต่ว่าผลละผลยังไม่สุกเลยค่ะ สะอ่อนบ่ทุกคน ให้ดูแล้วให้ดูอีก สะอ่อนแห้งอะเนาะ ความสวยของมะเขือเทศเรา โอ้ยทุกคนดู เขาก็ช่างออกลูกออกผลให้เราได้กินเนาะ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะ ไม่คิดว่าจะดกขนาดนี้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เลย ใส่แต่น้ำ รดแต่น้ำ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆเลย มิ้นมีความสุขมากเลย ได้อยู่กับชีวิต ได้อยู่ชีวิตแบบนี้นะ ลูกเนี่ยค่ะ ทุกคนเขาจะแตก ไม่รู้เป็นไรนะ เขาจะแตกเนี่ย ก็มินก็เด็ดทิ้งไปเลยนะ เขาแตก ฝั่งนี้เริ่มจะโรย เริ่มจะวายละ วายวายวาย เนี่ยแตก ทำไมถึงแตกไม่เข้าใจ ต้องเก็บทิ้งโยนไปไว้ตรงนู้นให้เขาเกิดปีหน้า ปีหน้าจะได้ไม่ต้องปลูก ถ้าเรายังหาบ้านหาที่หาทางไม่ได้ เราก็จะปลูกมะเขือเทศนี่แหละต่อ ภาวนาให้หาที่หาทางให้ได้ปลูกสวนแบบสวยๆนะคะทุกคน บ้านเนี่ยไม่สำคัญหรอกอยู่กันสองคนอยู่ยังไงก็ได้ แต่ว่าอยากมีมีพื้นที่ทำสวนไม่ต้องมาติดสนามหญ้าของรูเบนเนี่ย อยู่ในสวนทั้งวันนะมีความสุข ยอดมาถึงนี่ อืม ยังไม่สุกหรอกเพราะว่าอากาศไม่ร้อนมิ้นเก็บเลยดีกว่าไปใส่ส้มตำโอ้ยแตก แตกแตก เก็บไปบ่มเนาะเดี๋ยวเขาก็สุกมั้ง มันแตกอ่ะทุกคน มันก็แตกยังสิ นี่ค่ะทุกคนมิ้นแอบไปเก็บหลังบ้านมาอีกนะคะเพราะว่าตะกร้าเต็ม นี่ค่ะที่เก็บวันนี้ ตะกร้าเต็มทุกคนมิ้นก็ไปเก็บมานะเนี่ย ใส่กระเป๋าเล็กๆตัวเองมาแต่ว่าก็จุได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ดูค่ะ เสื้อสีแดงตัวนี้เป็นเสื้อกันหนาวที่ใช้ลุยงานแล้วนะคะ เสื้อ มูไหมานะคะเนาะ ตั้งแต่มินมาอเมริกาแรกๆนั่นนะคะใหม่ๆเพิ่นก็ให้เป็นของขวัญ ก็เอามาใส่ลุยงาน มือกระเหี่ยวเล็บกระดำเด้อเมียฝรั่ง มีความสุขมากเลยทุกคน ล่วงล่วง เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีอีกนะ มือหนึ่งถือกล่อง <laughs> ดู ดูทุกคน หลังบ้านนี่เนี่ยค่ะแอบไปหลังบ้านแม่ รูเบนเห็นมิ้นวางตะกร้าไว้ตรงลาน สนามหญ้าเขาก็เก็บตะกร้ามาให้นะดูค่ะ อืมทุกคนเป็นแต่สะอ่อนวะ ดู เนี่ยค่ะเหตุผลที่มินอยากได้ บ้านหลังใหม่ที่มีที่ดิน ไว้ปลูกผักเยอะๆ ไม่ต้องมาจำกัดจำเคลียร์ที่ให้มินปลูกผักแบบนี้ อืมดูค่ะ นี่ยังมีอีกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าถ้า ถ้าอากาศดีๆวันนี้ก็อากาศก็ไม่ดีหรอกค่ะลมแรง หนาว ว่าจะไปเก็บให้ให้ท่านผู้ชมดูอีกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ทำคลิปไหมเพราะว่าเก็บทุกครั้งมันก็ไม่ได้ทำคลิปทุกครั้งไงนะคะ มันก็เก็บ เก็บแบบ เก็บกินทุกวันเนี่ยนะคะทุกคนแต่ว่านี่คือเก็บแบบเอามา แช่แข็งไว้แต่ว่าช่องช่องช่องแช่แข็งก็ไม่มีพื้นที่ให้เราเก็บละ อืมทุกคนคะภูมิใจในตัวเองมากเลยที่ทำได้นะ อืมเป็นเมียฝรั่งใครว่าอยู่สบายแต่ว่าเราก็เลือกเองนะเราเลือกที่จะทำแบบนี้เอง อากาศหนาวนะคะข้างนอกมีเนี่ยใส่หมวกใส่เสื้อกันหนาว พริกที่เก็บได้วันนี้นะคะทุกคน เก็บพริกหนีหิมะค่ะ หิมะกำลังจะมาค่ะวันจันทร์ที่จะถึงนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยไปเก็บพริกที่ เหลือๆอยู่นะคะแต่ว่ายังเหลืออีกเยอะอยู่ยังมีให้เราเก็บได้อีกเยอะอยู่ที่เล็กๆกำลังแบบ ผลิลูกออกเล็กๆเล็กกว่านี้ก็มีดูเล็บมิ้น พริกลูกใหญ่ๆสวยๆเนี่ยเอามาย่างกินเนี่ยอร่อยมากเลยนะ รูเบนกินกับสเต็กค่ะ อ่อนๆเนี่ยสวยๆ ลูกใหญ่ๆ เหตุที่อยากปลูกพริกปลูกแบบปลูกแล้วมันได้แบบนี้เนาะดินเขาดี ดูลูกพริกอ่ะ พริกเนี่ยมันจะไม่เผ็ดมากนะคะ ย่างแล้วมันจะออกเผ็ดๆหวานๆนิดนึงค่ะ กำลังพอดีกินสำหรับฝรั่ง กินกับสเต็ก